โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ มาทดลองการอ่า เผาถ่านแบบไบโอนิกครับ อ่านี่ใช้วัสดุ วัสดุที่หาได้ใน พื้นที่นะครับก็มี ก้อนอิฐแล้วก็ตีบน้ำตาลนะครับ อ่าเรียกฟันขึ้น นี่อยู่ในการทดลองนะครับ เรามา เผาถ่าน ใช้เองนะในในครัวเรือนครับผม ไม่รู้ว่าจะเป็นถ่านหรือเป็นเท้าครับตรงนี้เรามา เปิดดูนะครับ ตอนนี้ไฟก็ลุก ขึ้นตามท่อเรียบร้อยเลยนะครับ ไม่รู้จะได้พ้นไหมครับนี่อยู่ในการทดลองครับผม อ่าควันขึ้นดองๆเลยนะครับตอนนี้ไฟก็ติด อ่า ก็มีเศษไม้เศษเล็กๆกับ เศษไม้เราได้เอามาทำเป็นถ่าน เดี๋ยวว่าทิ้งนะครับ โอเคครับผมพรุ่งนี้เราจะมาดูนะครับว่ามันจะเป็น จะได้ผลได้ผลหรือเปล่านะครับเพราะว่านี่ก็ผมก็เพิ่งทดลองทำกับ ทดลองทำดูคือใช้อุปกรณ์ที่หาหยิบหาเอาง่ายๆครับมาทำ เพื่อจะได้ผลครับ ถ้าไม่ได้ผมเราไม่ได้ผลก็ทดลองไม่อีกรอบครับผม <laughs> โอเคครับพรุ่งนี้เราจะมาเปิดดูกับว่ามันจะเป็นเตาหรือเป็นถ่านนะครับ